ถ้ามีบริษัทที่รับฟรีแลนซ์ที่เป็นนักศึกษาได้ก็คงดีสินะ
มีสิ นี่ไง INFO Jobmatching Application
มันคืออะไร
มันคือแอปพลิเคชันที่จับคู่เรากับบริษัทที่ยินดีส่งงานให้กับนักศึกษาอย่างเราเราเนี่ยให้ได้ทำงานแถมยังได้เงินได้ประสบการณ์อีกด้วยนะ
แล้วจะไม่มีปัญหาเหรอบริษัทใหญ่ๆที่จะรับเราเข้าไปเป็นฟรีแลนซ์อะ
ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าเราได้ทำการเก็บข้อมูลเชิงลึกผ่านการสัมภาษณ์ การ Design Thinking จัดทำ Empathy Map Crazy 8 และ User Journey Map จากกลุ่มเป้าหมายทั้งสองกลุ่ม ได้แก่ นักศึกษาและผู้จ้างวาน พบว่า pain point ของนักศึกษาก็คือ 1. นักศึกษาขาดประสบการณ์ในการทำงาน 2. นักศึกษาไม่รู้ว่าจะหารายได้เสริมจากช่องทางไหน 3. นักศึกษาขาด connection ในการทำงาน และ User Need ของนักศึกษาก็คือ 1. โอกาสในการแสดงศักยภาพ ถึงแม้ว่านักศึกษาจะไม่มีประสบการณ์ 2. ช่องทางในการหารายได้เสริม 3. Connection ในการทำงานในอนาคตได้
จากการเก็บข้อมูลและ Design Thinking จึงเกิดเป็น INFO Jobmatching นี้ขึ้น สิ่งแรกเมื่อเราเข้ามาก็จะเจอกับหน้า Sign In ซึ่งแอปของเรานะคะจะแบ่งกลุ่มผู้ใช้เป็น 2 ประเภทได้แก่กลุ่มผู้ว่าจ้างและก็กลุ่มนักศึกษา หน้าหลักของเราจะเป็นหน้าที่แสดงผลงานยอดนิยมของนักศึกษาแต่ละคนค่ะ ซึ่งในการออกแบบส่วนนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องโอกาสในการแสดงศักยภาพของนักศึกษาที่เก่งๆ ให้มีconnection ในการทำงานเพิ่มขึ้น ซึ่งเมื่อกดเข้ามาในโพสต์นะคะ เราก็สามารถรู้ว่าใครเป็นเจ้าของโพสต์ สามารถกดใจ คอมเมนต์ กดแชร์ บันทึก รวมถึงเมื่อมีการละเมิดลิขสิทธิ์เราก็จะสามารถกด report ได้ค่ะ เรามีการแบ่งฟังก์ชันต่างๆ ผ่าน menu bar ไม่ว่าจะเป็นการรับงาน การโพสต์งาน การติดต่อสื่อสาร หน้าโปรไฟล์ ต่อมาที่prototype ฟังก์ชันการรับงาน เมื่อเข้ามาหน้านี้เราจะเห็นประกาศหานักศึกษาช่วยงานในแต่ละวัน เมื่อกดมาในแต่ละโพสต์ก็จะเห็นหัวข้อรายละเอียดต่างๆ และเราสามารถดีลงานทันทีกับบริษัทได้โดยตรงค่ะ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันการโพสต์งาน หน้านี้เราจะสามารถโพสต์ผลงานต่างๆ ลงบนแพลตฟอร์มของเราได้ค่ะ
เปิดมาเราก็จะเจอกับหน้ารวมแชทว่าเราเคยติดต่อใครไปบ้าง เมื่อกดเข้าแชทนั้นไปเราก็จะเจอกับข้อความที่เราเคยคุยกันไว้ รวมถึงจะมีการให้ต่างฝ่ายต่างกดยืนยันเมื่อทำงานดีลงานกันอย่างลงตัว จากนั้นระบบก็จะทำการเพิ่มข้อมูลชิ้นงานไปยังนักศึกษาเพื่อได้ทำงานและส่งงานต่อไป อีกทั้งเรายังทำระบบร้องเรียนเพื่อควบคุมไปถึงเหตุการณ์การฉ้อโกงในอนาคตอีกด้วย หน้าต่างนี้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับนักศึกษา เพราะว่านักศึกษาสามารถเช็คได้ว่าตัวเองนั้นโพสต์งานประเภทไหนไปแล้วบ้าง แล้วก็ผู้ว่าจ้างสามารถตรวจสอบตารางเรียนและเวลาว่างของนักศึกษาแต่ละคนได้ และยังสามารถทราบว่านักศึกษารับงานมาแล้วทั้งหมดกี่งาน ทำงานไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ กำหนดส่งถึงวันไหน เพื่อป้องกันการแก้ปัญหาลืมส่งงาน และอีกทั้งยังสามารถเช็ครีวิวหรือ complain ต่างๆจากลูกค้าเก่าๆได้ด้วย
ค่ะในส่วนของ UI นะคะผู้จ้างวานนะคะลักษณะต่างๆก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับของนักศึกษาเลยค่ะโดยสิ่งที่จะแตกต่างนั่นก็คือหน้าโปรไฟล์ค่ะค่ะเราได้สร้างระบบการติดตามงานนะคะที่รัดกุมมากขึ้นนะคะเพื่อจะสร้างความไว้วางใจให้แก่ผู้จ้างวานนะคะแล้วก็มีการให้ดาวน์โหลดนะคะชิ้นงานต่างๆที่นักศึกษาอัปเดตขึ้นมานะคะเพื่อให้เขาได้เห็นว่างานเป็นยังไงบ้างนะคะต่อไปก็คือให้ดูตารางเรียนได้นะคะว่าของนักศึกษาเนี่ยเขาเรียนช่วงเวลาไหนแล้วเขาว่างวันไหนนะคะและนี่นะคะก็คือผลงานของพวกเรานะคะกลุ่ม Sigma Boy ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Janraka.p นวลนะคะตำแหน่ง Project Manager บวก Graphic Design ค่ะ
นางสาวณัชยา หนุภูธร ตำแหน่ง UX Design จัดการ Design Thinking จัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย จัดทำ Low Fidelity Prototype
สวัสดีครับผมปฏิพัฒน์ขจรศิษย์นะครับ มีหน้าที่ออกแบบ UI แล้วก็เชื่อมต่อ prototype ใน Figma นะครับ